เก็บไปใช้นะครับแม่
จ้า
คุณจะให้ทำไมเยอะแยะ แม่คุณอยู่บ้านนอกอะ ใช้แค่ร้อยสองร้อยก็พอละ อะ เอาแค่นี้แหละ
เออ ผมขอโทษนะครับแม่ พอดี ช่วงนี้อันเขาเครียดๆนะครับ
อืม แม่เข้าใจ
งั้น ผมไปก่อนนะครับแม่
จ้าเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ
สิ้นเปลือง
อัน นี่คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าคุณทำอะไรลงไป
รู้สิ แล้วคุณล่ะ รู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ คุณเองก็รู้ว่าตอนนี้เราเจอกับปัญหาอะไร แต่คุณยังเอาเงินมากมายไปซื้อของให้แม่คุณอีก ฉันเห็นคุณมาบ้านนี้ทีไรอ่ะ คุณก็ให้เงินแม่คุณตลอด ให้จนตอนเนี้ยเราไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วพอเวลาเราเดือดร้อนอ่ะ แม่คุณเขาช่วยอะไรได้บ้าง ฮะ
แล้วเพื่อนคุณล่ะ คนที่คุณคอยชวนเขาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำน่ะ เขาเคยคิดจะช่วยเหลืออะไรคุณบ้างไหม
ช่วยสิ ฉันกับเพื่อนอะ เราคบกันมาตั้งนานละ ยังไงเขาก็ช่วยฉันอยู่ดี
เหรอ
งั้นคุณรอดูแล้วกัน ฮัลโหลแก
เอาว่าไงแก
คือ แกมีเงินฉันยืมไหมอะสักสองแสนอะ
แกจะบ้าเหรอเงินเดือนฉันยังไม่พอเลย เออลูกฉันเรียกแล้วอะแกจะไปหาทางยืมเงินคนอื่นแทนแล้วกันนะแค่นี้แหละ
แก โทรหาพี่โตดีกว่า ฮัลโหลค่ะพี่โต คือ
อ๋อแป๊บนึงนะพี่ไม่ว่าง
พี่โตเขาไม่ว่างเฉยหรอกนะ โทรหาพี่ตองดีกว่า
เบส เดี๋ยวก่อนลูก
ครับ
แม่เอาผักมาให้ เอาไปไว้กินที่กรุงเทพนะลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ ผักพวกเนี้ย แถวบ้านผมก็มีขายครับ เออแม่เก็บไว้กินเถอะนะครับ
ผักนี้แม่ปลูกเองสดๆจากสวนเลยนะ
อ๋อ
ปลอดสารพิษด้วย เอาไปกินเถอะนะลูกนะ
ครับ
ก็บอกว่าไม่เอาไง
อัน คุณทำอะไรนะ คุณเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ทำไมฉันต้องเก็บ ผักจากบ้านนอก ฉันไม่กินหรอกนะ ฉันกินแต่ผักออร์แกนิก
แต่นี่มันก็ผักที่แม่ผมปลูกเลยนะ
แล้วไง คุณอยากกินน่ะ ก็เก็บเองสิ อะไรนะคุณ
นี่มันอะไรเหรอครับแม่
นี่เป็นเงินที่ลูกเคยให้แม่ไว้ แม่อยู่บ้านนอก ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ก็เลยเก็บสะสมไว้เอามาให้ลูกตอนที่ลูกลำบากนี่แหละ
แล้วแม่รู้ได้ไงครับ ว่าผมกำลังลำบาก
ก็ลูกมา
คุณนี่ก็นะ บ้านก็จะโดนยึด บริษัทก็จะล้มละลายอยู่แล้ว ยังจะกลับมาบ้านนอกอีก มาแต่ละทีก็ใช้เงินเยอะมาก ไม่รู้จักเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในบ้านบ้างเลย
นี่คุณอย่าพูดเสียงดังไปสิ เดี๋ยวแม่ผมเขาก็ได้ยินหรอก
ได้ยินก็ดีสิ แม่คุณน่ะ เขาจะได้รู้ว่าเราลำบากแค่ไหน เขาจะได้ขายนา เอาเงินมาช่วยเราไง
ผมขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไร แม่เต็มใจช่วย ในวันที่ลูกชายตัวเองลำบาก ถ้าแม่ไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยล่ะ
คุณเห็นไหมล่ะ ว่าแม่บ้านนอกที่คุณดูถูก ในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลย ใครเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แล้วเพื่อนคุณล่ะ เพื่อนในสังคมดีๆที่คุณพูดถึงน่ะ ในตอนที่เราเดือดร้อนแบบนี้ เวลาแบบนี้ มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณบ้าง
ฉันขอโทษนะคะเบส ขอโทษแม่ด้วยนะคะ ที่เข้าใจไม่ผิดมาโดยตลอด
ไม่เป็นไรจ้า ยังไงแล้วก็ครอบครัวเดียวกัน ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว จริงไหมลูก
ใช่ครับแม่
ไปะไปกินข้าวกัน แม่เตรียมกับข้าวไว้เยอะเลย
ขอบคุณค่ะแม่
จ้าไปะ นั่งนั่งนั่ง
โอ้ย มีอะไรกินบ้างคะแม่
เยอะแยะเลย กินได้เลยนะลูก
น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ